มาแบบ พยายามขับรถมานะ ต่อมาถึงได้โดยสวัสดีนะครับเอ่อ เอ่อ ท่านธนันรัตน์เจริญ เทียนเนาะ
อันนี้หรือเปล่าครับ
เอ่อ
ใช่
นะครับ
วางไว้นี่
เอ่อลืมลืม
นี่
ของโยมแม่เนาะลืม
ไอ้อยู่นั้น
เนี่ยวางอยู่บนนี้
เอ เอ๊ะ
อ๋อไปวางก่อนกรวดน้ำใช่ไหม
ยัง แม่แม่เป็นก็ดียังไม่แก่นะไม่ลืมดอก
คำว่าแกเป็นคำหยาบ
หลงหลงลืม
ไม่ได้แก่
คาย
ลืม
นะแต่เขาไม่แก่ไม่แก่ไม่ได้เกี่ยวอะไร
แกเป็นคำหยาบคายกัน
จ้าจ้าจ้าขายมากเลยขอโทษ
หลงหลงลืมลืมเท่านั้นเอง
ไม่แก่แล้ว
เล็กๆน้อยๆ
สาธุสาธุเอ่อ เข้าสู่เนื้อหาสาระนะโยมนะเป็นปัญหาใหญ่มากครับจะแก้ยังไงนะครับในขณะนี้เนี่ย หลังจากที่เรา ไปตัดอำนาจพระมหากษัตริย์ในการตั้งนายกรัฐมนตรีแล้วเนี่ย เราจะแก้ยังไง การตัดนี้ก็ตัดโดยรัฐธรรมนูญนะโดยรัฐธรรมนูญเป็นเครื่องมือเราจะแก้ยังไง ครับอันนี้เป็นปัญหาใหญ่มากเลยซึ่งสภาประชาชนจะพาทางออกให้นะครับ ซึ่ง พระมหากษัตริย์เนี่ยนะครับโดยหลักแล้วเนี่ยท่านมีพระอำนาจในการตั้งนายกรัฐมนตรีนะครับ ตั้งนายกรัฐมนตรี สาธุโอนี่นะบัตรเนาะเอาเจริญพรเนาะท่าน ดรธนันรัตน์เจริญเทียนเนาะ นายกสมาคม เรื่องรักษา บ้านเมืองเนี่ยนะดีมากเลยนะ ท่านก็ให้ นำบัตรมาไว้เรียบร้อยนะดรธนันรัตน์เจริญเทียนนะ โอ้ก็วันนี้ตรงกันกับพวกเราเหมือนกัน ตรงกันพอดี กำลัง รักษาบ้านเมืองรักษาสถาบันพระมหากษัตริย์ ในการสร้างประชาธิปไตยอยู่พอดีนะท่านก็ได้เห็นเราออกเฟซเชิญประชุม ท่านก็โทรมาถาม โทรมาถาม กับอาตมาก็ได้ แนะนำให้ท่านมาวันนี้ท่านก็มานะครับ ก็มาแล้ว นะว่าเป็นการ รวมกันอย่างเป็นไปเองนะฮะนี่เป็นธรรมชาตินะ ท่านทั้งหลายนะก็ พระมหากษัตริย์จะออกได้อย่างไรปัญหาใหญ่เลย นะครับในขณะนี้ ซึ่ง ทางหลายฝ่ายก็พยายามนะครับอย่างยิ่งที่จะ เอาฝ่ายตนให้ชนะ ฝ่ายที่ มีเสียงข้างมาก ก็พยายามจะ ให้ตนได้เป็นนายกรัฐมนตรี นะครับให้ได้ ขึ้นไปกุมรัฐให้ได้ ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งซึ่ง มี อำนาจรัฐอยู่แต่เดิมเนี่ย ก็พยายามที่จะ ไม่ยอมให้อำนาจรัฐเปลี่ยนมือไปเพราะว่า ก็ จากเหตุผลทั้งด้านความมั่นคงของชาติ จากเหตุผลด้าน เรื่อง การมีอำนาจแล้วก็ ต้อง รักษาไว้ซึ่งผลประโยชน์ทั้งหลายแล้วก็การใช้อำนาจที่ผ่านมาก็มีปัญหา ซึ่ง อาจจะมีความผิดนะครับในทางกฎหมายระหว่างประเทศและกฎหมายแห่งชาติได้หลายอย่างทีเดียว เพราะฉะนั้น ก็ต่างคนต่าง ไม่ไม่ยอม จะให้ใครเอาอำนาจรัฐไป ได้โดยเด็ดขาดก็มีการต่อสู้กันอยู่ในขณะนี้นะครับทั้งทางลับและทางเปิดเผย นะครับซึ่งมีต่างชาติเป็นหลังพิง มีต่างชาติเป็นหลังพิงนะครับ ทั้งอเมริกาทั้งจีน นะครับเป็นต้น ก็เป็นหลังพิงให้แก่ อีกฝ่ายหนึ่งนะครับแล้วทางฝ่ายอำนาจรัฐเดิมเนี่ย ก็ พยายามจะพลิกสถานการณ์นะครับด้วยวิธีการต่างๆถึงอย่างไรก็ตามนะ ถ้า สถานการณ์ยังคงเป็นอยู่แบบนี้เนี่ย ไม่ว่า สองฝ่ายมาเป็นรัฐมนตรีนะครับ มาเป็นรัฐบาลก็จะขยายความขัดแย้งไปใหญ่โตไม่ไม่ไม่มีหยุดหรอกครับ จะ ต้องปะทะกันทางประชาชนเอาประชาชนฝ่ายตนเองมา ขึ้น สำแดงกำลังนะครับ มาชุมนุม กันขนาดใหญ่ เพื่อจะ บีบบังคับผลักดันให้ตัวเองได้อำนาจรัฐนะครับหรือเข้าไปกุมรัฐให้ได้ ฝ่ายตรงข้ามก็ต้องไประดมนะครับสรรพกำลัง ประชาชนอีกเหมือนกันออกมา มันก็จะเกิดเหตุการณ์คนไทยฆ่ากันเอง แล้วก็อาจจะเกิดเหตุการณ์ ฝ่ายที่มีอำนาจรัฐใช้อาวุธเข้าปราบปราม ประชาชนอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ ก็กลายเป็นจลาจลนองเลือดนะครับ ในท้ายที่สุด มันก็จะกลับมาเหมือนเดิมวนเวียนนะครับพฤษภาทมิฬสิบสี่ตุลา นะครับหรือว่า หกตุลาหนึ่งเก้านะครับ มันก็จะจะมาอยู่เรื่อยๆนะเพราะฉะนั้น ก็ จะหนี